อาสมของพระฤาษี โดนพญานกยักษ์ตีซะขาเป๋ไปเลย
ไอ้ลูกศิษย์เลว
เพียง
โอ้ยกู
หลวงตารับรางวัล
โอ้ย โอ้ย
อ่ะ
โอ้ย
ผัวจ๋า
ครับ ครับ
แหม ปีกลับมาด้วยนะหลวงตา
ผมครับ โอ้ย เจอลูกศิษย์แต่ละคน
ผัวอยู่ไหนอ่ะ
อีเพียง
ผัวอยู่ไหน
ลูกศิษย์แต่ละคน
มึงไปไหนมามึงไปไหนมา
หาผัวไงผัวอยู่ไหน
กูหามึงไม่เจอเลยนะนี่ผัวมึงอยู่ข้างใน กูพามึงมาหาผัวมึง
จริงเหรอ
ผัวมึงอยู่ข้างใน
ผัวจ๋า ผัวจ๋า
ไอ้หัว
ผัวจ๋าผัวจ๋า ผัวจ๋า
มันเอากูแล้ว
ผัวจ๋า
ใครอ่ะ
น้องสาว เอาออกอีเพียงอีเพียง
มันนั่นไม่ใช่ขาน้องมึงนี่หางกู
หลวงตามีหำด้วยเหรอเจ้าคะ
อ่ะ ไม่ใช่ผัวเหรอ
3,000นั่นน่ะ
อีเพียง
ไม่ใช่ผัวเหรอ
เดี๋ยวกูจัดการให้โอ้ยหลวงตาเจ้าขาแล้วโดน
เขาเป็นใครอ่ะ
น้องสาวเจ้าค่ะ
แล้วไงละมาตุ่มสี่ตุ่มห้านี่มาโดนเนื้อโดนตัวไม่ได้นะ
เอ้าทำไมเจ้าขาโดนตัวไม่ได้
เอาศีลขาดน้ำผู้ถือศีล
อ้าวสิงขาด
ว่าบอกหอยแตก
คอยแตก
แล้วทำยังไงได้ต่อศีล
ต่อสิงเจ้าค่ะ
รบกวนโยมหน่อย
ฮะ
รบกวนโยมหน่อย
ให้ฉันต่อให้เหรอเจ้าคะ
ใช่จ้ะ
ได้เจ้าค่ะ โอ้ยใครใหญ่กว่ากัน
เป็นเพื่อนกันนะโยม
เดี๋ยวนะเจ้าค่ะ
จ้ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
โยมมันเลย3 จบแล้ว
นะโมพวง
โอ้โหมุกเก่า มุกเก่าจริงๆ
โดนนัก โดนนัก ยังไม่รู้ แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ
ว้าวไม่มีใครเรามารักเรามาเอาที่มาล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 า ไม่มีแฟนแฟนเรามา เอาที่มาลาลาลาไม่มีใครชอบมาชอบเรามา เอามาเอามา ไม่เคยเก่งไม่เคยกลัวตัวต่อตัว
นี่หลวงตา อีดอก หลวงตาเป็นตุ๊ด แม่
ไม่ใช่ตุ๊ดโยม
อะไร
ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเลยจับได้สองโต๊ะ เลยต้องไม้โต๊ะ
โอ้ยคิดว่าเป็นตุ๊ดเพิ่งเคยเห็นตุ๊ดแค่
เฮ้ยพูดไป
หลวงตาต่อสิ่งที่ดีเจ้าค่ะนั่งลงนั่งลงเจ้าค่ะ
อ่ะยังไม่จบใช่ไหม
ยัง
อ๋อยังไม่จบอ่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เขาขำอะไร
จะรู้เขาไหมล่ะ
R R E E
อ่ะอีอี
รูปะนะปี
หืม อีเหรอ
ยังมีวินยูฮีตีเลย
อ๋อ
รูปะนะปี
รูปะนะปิ
ปะติหีโต
ไม่อยากให้ตกก็ใส่เกลือไว้โยม
เยี่ยมนั่งขำ หัว
อาตาติหีตุ
เอ๊ะ ลูกเล่าเหมือนลูกกูเลย ลูกอ่ะ
โอเค
หลวงตาเจ้าขา
เอ๊ะ
โยมมีธุระอะไรเหรอ
ลูก
มันไม่ใช่หมาอันเนี้ยหมา
ถือศีลผู้ถือศีล
หลวงตาเจ้าขา
พ่อจ๋า
คือว่าอีฉันนะเจ้าขามาหาหลวงตาวันนี้เจ้าค่ะมีเรื่องเดือดร้อนอยากจะให้หลวงตาช่วย
โยม
เจ้าขา
ฟังนะ
จ้ะ
เอาน้องมึงไปอาสมอื่น ไอ้เหี้ยนั่งรวบหัวกูน้ำพากันนะเนี่ย
หลวงตาเจ้าขา
นั่งลง ถ้าบอคอแตก
น้องอีฉัน เป็นบ้า
เป็นบ้า
คือมันเพิ่งเป็นเจ้าค่ะมันคลอดลูกพอคลอดลูกออกมาแล้วมันเป็นม้ามันก็เลยเสียสติเจ้าค่ะช่วยได้ไหมเจ้าค่ะ
เลิก สบาย จิ๊บจิ๊บ เรื่องบ้าเป็นใบ้นะ ฉันถนัด
จริงๆนะเจ้าค่ะน้องสาวอยู่นู่นเจ้าค่ะ ช่วยหน่อยเจ้าค่ะจะหายไหม
สวัสดีจ้ะ
ดีโยม ไปหาหมอปลาเหอะ
ทำไมเจ้าคะ
กูน่าจะเอาไม่อยู่แล้วล่ะ
หลวงตา
อาการหนักมากเป็นหลายวันใช่ไหม เขาจะแดกกูไหมเนี่ย
ไม่แดก มันมองหน้าเฉยๆมันชอบเปียหลวงตา ว่าลืมทักเลย
ทำไมคะ
นี่ผมหรือหมอย
พร้อม เอาถ้าขยงหัวเลย เดี๋ยวจะไอ้
หลวงตาช่วยได้ไหมเจ้าคะ
ไม่ใช่หลวงตาช่วยมีพระฤาษี
ไม่ใช่คือให้หลวงตาช่วยอีฉันได้ไหมเจ้าคะ
ไปเอาน้ำมนต์มาที
ตลกนะ
น้ำมนต์น้ำมนต์โยมรอแป๊บ โยมก็ต้องหาย หายวันนี้ก็ต้องหายสักวันโยมรอแป๊บ
หลวงตาต้องช่วยได้นะเจ้าคะ
จ้ะ
นี่เจอน้ำมนต์เจ็ดป่าช้าเข้าไป
อยากได้อะไรบอกอีฉันเลยอีฉันจัดการให้ได้หมดเลยนะเจ้าคะตะกระเบือยันเรือรบยกไว้แต่ดาวกับเดือนนะเจ้าคะที่ฉันจะหามาให้หลวงตาไม่ได้หลวงตาบอกเลยนะเจ้าคะถ้าน้องสาวอีฉันนะคะเพียงใจมันหายจากการเป็นบ้า
น้ำมนต์ ลงปากแป๊บ สาธุนะ
หลวงตาเจ้าขาบอกเลยนะเจ้าขาน้ำเนี่ยน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าลงของหรือยังเจ้าคะพอลดน้องสาวฉันไปนะเจ้าคะมันจะหายหรือเปล่าเจ้าคะ
นับ ไม่มีสมาธิ หูปากแป๊บ
ยังไม่ได้พูดเลยที่อ่ะ
โยมตั้งอกตั้งใจนะ
หลวงตาตีนเหม็นมากค่ะ
นะโม
นะโมย
มาจากสำนักไหนอ่ะ
สำนักเราเอง
อย่าไปถือคนบ้าอย่าไปว่าคนเมา
ใช่
นะโม
นะโมย
ตัสสะ
ตาเสย
สาธุขอให้มึงจงหาย
สาธุขอให้มึงจงให้
โอ้เพียง โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนมากมาย
หลวงตา
นี่มึงนับถือใช่ไหมเนี่ยโยม
หลวงตา
ฉันต้องทำโยมไม่ใช่โยมทำฉันนั่งลง
โอ้โห
โอ้เพียง หายลูกหายหาย
หลวงตาร่ายเวทมนต์ พรมน้ำมนต์ให้กับเพียงใจ
จะหายหรือเปล่า
พี่จอน
จนสติของเพียงใจกลับมาแล้วครับ
หลวงตา ไม่ต้อง
ดีใจด้วย
ไม่ต้องเป็นพี่น้องกัน
พี่จอนพี่หลุนจริงด้วย ฉันเป็นอะไรพี่
ขอบคุณนะเจ้าค่ะ
เดี๋ยวไปนั่งล่างนั่งล่างนั่งล่าง
ทำไมเจ้าคะ
นั่งข้างล่างอันนี้ที่ของฉัน
โอ้อีเพียงมึงไหว้เลยนะมึงกราบ
หลวงตาช่วยฉันไว้เหรอจ๊ะ
หลวงตาเป็นคนว้ายอีเพียงมึงกราบมึงกราบมึงรู้หรือเปล่าหลวงตาโชว์อภินิหารให้มึงดูแม่โชว์อภินิหารดูสิหลวงตาลอยได้
อะไร ทำไมพี่
โอ้ย
โยมไม่ต้องกราบโยม
โอ้ย
โอ้ยศักดิ์สิทธิ์จริงศักดิ์สิทธิ์จริง
โยมไม่ต้องกราบโยม
ตา
โยมไม่ต้องกราบโยม
อภินิหารมาก
ไม่ใช่อภินิหาร
ฮะ
ขากูไม่ถึงเตียง
อย่ามึงก็ นั่งอย่างเงี้ย
มึงโทษกูไม่ได้ต้องโทษไอ้เด็กมันเอาเตียงมาสูงน่ะ
หายกูก็คิดว่าโชว์อภินิหารลอยได้
โอ้ยที่แต่ขากูเท่านี้
โอ้โห มึงเหมือนลิเกเด็กเนาะ
โยม
หลวงตา พี่ขวัญชัยอยู่ไหนจ้าตอนนี้ผัวของฉัน
ถามถึงขวัญชัยเหรอ ตอนนี้ขวัญชัยเขาได้แต่งงานใหม่แล้วโยม
หลวงตา
ถ้าอยากจะเจอเดินไปทางทิศบุรพานู่นจะเจอขวัญชัย
ไม่จริงพี่ขวัญชัยจะแต่งงานไม่ได้
เรื่องจริง
หลวงตาจริงเหรอเจ้าคะ
นะ
จริงจริงจริง
งั้นไปเจ้าค่ะ
ไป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 
เพียงใจรู้ว่าขวัญชัยจะแต่งงานแล้วครับรีบรุดเข้าสู่ทิศบูรพา
เร็วๆเจ้าค่ะไปด้วยกัน